สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะ Thai Herb at Home พาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับ2คู่ชูชื่นนะคะเป็นสมุนไพรฮิตฮอตมากๆเลยนะคะตอนนี้ก่อนจะเข้าไปชมนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทางทีมงานได้สร้างสรรค์คลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะวันนี้ค่ะเรามี2คู่ชูชื่นของสมุนไพรอะไรบ้างนะคะมีกระชายขาวกระชายดำนะคะเรามาดูความแตกต่างของเขานะคะว่าสรรพคุณแล้วก็หน้าตาเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะแบบเจาะลึกเห็นกันชัดๆเลยนะคะต่อมาอีกคู่หนึ่งก็คือจะมีว่านชักมดลูกตัวผู้แล้วก็ว่านชักมดลูกตัวเมียค่ะ สมุนไพร2ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่เพื่อนๆนะคะที่สนใจเข้ามาสอบถามกันเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ละค่ะเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าเขามีความแตกต่างแล้วก็สรรพคุณมีอะไรกันบ้างนะคะตอนนี้เราก็เข้าไปชมกันได้แล้วนะคะ Let's go อุปกรณ์ในการเข้าชมสมุนไพรทั้ง2คู่นะคะก็คือเสียมนะคะเผื่อว่าเราจะขุดเอาตัวของสมุนไพรมาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆดูกันนะคะตอนนี้เราก็เข้าไปชมสมุนไพรคู่แรกกันก่อนนะคะนั่นก็คือกระชายขาวและกระชายดำค่ะไปกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือกระชายขาวนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะใบของเขา สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะขุดดูข้างในกันนะคะว่าออกมาแล้วหัวเขาจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราเอามาเปรียบเทียบกับตัวของกระชายดำกันด้วยนะคะ
มีไข่ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
ในส่วนนี้นะคะก็คือ กระชายขาวนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับตัวของกระชายดำกันค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกระชายดำกันได้เลยนะคะนี่ก็คือกระชายดำค่ะเพื่อนๆคะจะเห็นว่าใบของเขาจะมีความป้อมๆนิดนึงนะคะแล้วก็ขอบใบค่ะจะมีสีม่วงๆรอบๆเลยนะคะ
และนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาขุดกันดูนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะว่า ดอกเริ่มออกแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปดูต้นอื่นนะคะที่ไม่มีดอกนะคะ โอเค เดี๋ยวย้ายต้นกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเอาต้นนี้นะคะใบเขาจะได้เห็นชัดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือหัวของ กระชายดำนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปรวมกับกระชายขาวแล้วก็มาดูความแตกต่างกันให้ชัดๆเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะได้มาแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือกระชายขาวค่ะ แล้วก็ นี่คือ กระชายดำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างของใบเขาก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ ใบของกระชายขาวนะคะ จะมีความยาวเรียวมากๆนะคะ ส่วนกระชายดำค่ะ จะมีความ นะคะดูความเรียวนะคะ จะแตกต่างกันนะคะ จะดูแบบ ป้อมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอบใบนะคะ ของกระชายดำเนี่ยจะมีความม่วงรอบๆขอบใบนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระชายขาวจะมีความเขียวล้วนนะคะ เขียวทั้งใบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของหัวนะคะ เพื่อนๆ หัวของทั้งกระชายขาวและกระชายดำนะคะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะนำไปล้างก่อนนะคะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆ เห็นความแตกต่างกันไหมคะ ข้างซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นกระชายขาวค่ะ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นกระชายดำค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่าถ้าใบของกระชายขาวเขาก็จะมีความเรียวใช่ไหมคะ แต่ส่วนกระชายดำเขาก็จะมีความป้อมๆหน่อย ดูเงาของเขาก็ออกจะคล้ายๆนะคะ คือความยาวความป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่จะให้ดูใบของนี่กระชายขาวนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ และในส่วนของกระชายดำนะคะ นี่เลยนะคะ จะเห็นชัดเจนนะคะทุกคนค่ะ ก็ให้ดูกันนะคะ กระชายขาวนะคะ เรามารู้จักถึงสรรพคุณของเขาโดยคร่าวๆนะคะ ใช้แก้โรคที่เกิดในปากค่ะ เช่นปากเปื่อย ปากเป็นแผล รักษาอาการจมูกไม่ได้กลิ่นนะคะ เช่นไซนัสนะคะ ช่วยย่อยอาหารค่ะ เสริมสมรรถภาพทางเพศของท่านชายนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะบำรุงร่างกายนะคะ แก้ปวดเมื่อย แก้ลมวิงเวียน กระชายขาวนะคะ มีฤทธิ์ในการช่วยต้านไวรัสค่ะ ทั้งระยะก่อนและหลังการติดเชื้อนะคะ และยังช่วยยับยั้งการทำงานของเชื้อ HIV ค่ะ ช่วยต้านไวรัสไข้เลือดออกในกลุ่ม Flaviviridae Family นะคะ และยังช่วยยับยั้งเชื้อพิโคนาไวรัสค่ะ ซึ่งก่อให้เกิดโรคมือเท้าเปื่อยนะคะ ในส่วนของกระชายขาวนะคะ ยังมีข้อควรระวังในการทานด้วยนะคะ คือไม่ควรทานต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าจะมีฤทธิ์ร้อนนะคะ อาจส่งผลให้เกิดอาการร้อนในหรือปากมีแผลตามมาได้นะคะ และยังมีผลต่อเหงือกทำให้เหงือกร่น และเกิดภาวะใจสั่นได้ค่ะ จึงไม่ควรใช้ในผู้ที่มีความผิดปกติด้านตับไตนะคะ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์ก็ห้ามรับประทานด้วยนะคะ ในส่วนของกระชายขาวค่ะเพื่อนๆ กระชายดำค่ะมีส่วนช่วยในการรักษาโรคภูมิแพ้นะคะ ช่วยแก้ไข้ค่ะ ช่วยขับพิษต่างๆในร่างกายค่ะ ช่วยรักษาโรคปวดข้อปวดหลังปวดเมื่อยนะคะ บำรุงกำลังค่ะ ช่วยเสริมสมรรถภาพกล้ามเนื้อของนักกีฬานะคะ แล้วยังมีการออกฤทธิ์ช่วยในการกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคผิวหนังได้อีกด้วยนะคะ ช่วยบำรุงเลือดสตรีค่ะ เมื่อทานแล้วนะคะ ก็จะช่วยให้อาการปวดประจำเดือนนะคะ ลดลงค่ะ และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผุดผ่องเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลได้อีกด้วยนะคะ ข้อแนะนำนะคะในการทาน กระชายดำนะคะ สามารถทานได้ทั้งชายและหญิงค่ะ โดยผู้สูงอายุก็สามารถทานได้นะคะ ผลข้างเคียงค่ะ การรับประทานกระชายดำนะคะ ในปริมาณที่สูงนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการใจสั่นได้นะคะ ห้ามใช้กระชายดำในเด็กและผู้ที่เป็นโรคตับโรคไตนะคะ การทานก็นานๆทานได้นะคะ แต่ว่าถ้าทานติดกันนะคะ อาจจะทำให้เหงือกร่นได้ค่ะ ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ โอเค มากันต่อนะคะ ในเรื่องของ ด้านในดีกว่านะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ความแตกต่างของกระชายขาวนะคะ เพื่อนๆ นี่เราจะดูกันนะคะ นี่ด้านในนะคะ มีแมงเจาะแล้วนะคะ เขาจะมีความเหลืองๆอยู่นิดหน่อยนะคะ จะให้ดูอันนี้นะคะ นี่ กระชายขาวค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้คือกระชายขาวนะ และในส่วนของกระชายดำนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมว่าจะมีความดำนะคะ นี่เลยค่ะ ก็วางให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าความแตกต่างระหว่างกระชายขาวซึ่งอยู่ซ้ายมือแล้วก็กระชายดำที่อยู่ขวามือนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ อันนี้ก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่ คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าความแตกต่างก็จะออกได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะก็คงจะเห็นความแตกต่างกันแล้วนะคะ ในส่วนของกระชายขาวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ กระชายดำนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ กระชายดำนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เราจะมีอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่บอกเลยว่ามีความเหมือนกันมากนะคะ แยกแยะแทบไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือคู่ของว่านชักมดลูกตัวผู้ แล้วก็ว่านชักมดลูกตัวเมียค่ะ เรามาดูความแตกต่างกันดีกว่านะคะว่าเอ๊ะมันเหมือนแล้วก็มันแตกต่างกันยังไงกันบ้าง แล้วก็สรรพคุณเขามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เลยค่ะก็คือ ต้นว่านชักมดลูกตัวผู้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเส้นกลางใบของเขานะคะ จะมีสีออกม่วงๆนะคะ แดงๆตรงกลางนะคะ เห็นไหมว่าสีจะ เข้มบ้างอ่อนบ้างนะคะ แต่ดู สีใบนี้ก็จะอ่อนๆจะเห็นชัดนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูหัวของต้นว่านชักมดลูกตัวผู้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยจะให้เพื่อนๆดู ต้นนี้นะคะ ออกกันเต็มแล้วค่ะ นั่นก็คือพี่ลังกาสานะคะ คือ มันสุกแล้วนะคะ รอบก่อนคือเรามาดูคือมันยังไม่สุกเต็มที่นะคะ ก็เลยดูไม่สวยงาม แต่ตอนนี้ค่ะ โอ้โห สุกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทานนะคะ ดูสวยมากเลยค่ะ พี่ลังกาสานะคะ ทุกคน สวยมาก สุกกันแล้วค่ะ สุกกันแล้วนะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะ สำหรับว่านชักมดลูกตัวผู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูว่านชักมดลูกตัวเมียกันนะคะ เพื่อนๆตามมาค่ะ ทุกคนคะ และนี่ก็คือว่านชักมดลูกตัวเมียนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมนจะทำการ เอาตัวของ เหง้าของเขาออกไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดใบเขาออกด้วยนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆคะและนี่ก็คือว่านชักมดลูกทั้งตัวเมียและตัวผู้นะคะ ตัวเมียจะอยู่ซ้ายมือค่ะ นี่ทำการผ่าให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตว่าในส่วนของใบค่ะ ก็จะมีความเขียวไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็หัวเขาก็จะเป็นกลมๆนะคะ แต่ตอนนี้คือเรานำมาหั่นให้ดูก่อนนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ตรงเส้นรอบวงก็จะไม่มีสีชมพูนะคะ แต่ทางผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้าน แพทย์แผนโบราณนะคะ โดยอาจารย์สงวนคงหอมนะคะ ก็บอกว่าตัวนี้แหละคือว่านชักมดลูกตัวเมียนะคะ ยังไงแล้วเราก็ต้องเชื่อทางอาจารย์นะคะ โอเค มากันนะคะสำหรับสรรพคุณของว่านชักมดลูกตัวเมียกันก่อนนะคะเพื่อนๆ โดยคร่าวๆนะคะ ว่านชักมดลูกตัวเมียจะช่วยรักษาเลือดออกจากมดลูกหลังคลอดนะคะ แล้วก็ช่วยให้รักษามดลูกอักเสบได้ด้วยนะคะ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่หรือฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ยังช่วยขับน้ำดีนะคะ ช่วยรักษาตับอักเสบได้นะคะ ช่วยรักษาอาการประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวแลดูสดใสนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะ และยังช่วยควบคุมน้ำหนักนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้อีกด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับว่านชักมดลูกตัวเมียก็ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วก็ช่วยในการดูแลสุขภาพร่างกายให้ดูดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ คือไม่แนะนำให้ทานในระยะเวลาที่ติดกันนานจนเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้มีอาการต่อตับและไตได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ และฮอร์โมนเพศที่ ผิดปกตินะคะ เช่นเนื้องอกรังไข่มดลูกมะเร็งสืบพันธุ์นะคะ ก็ไม่ควรรับประทานด้วยนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของว่านชักมดลูกตัวผู้กันค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะสำหรับว่านชักมดลูกตัวผู้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะเราจะมาดูในส่วนของใบก่อนนะคะ ที่แตกต่างจากว่านชักมดลูกตัวเมียก็คือจะมีสีออกม่วงๆตรงเส้นกลางใบนะคะ สังเกตจาก ว่านชักมดลูกตัวเมียเนี่ยจะไม่มีสีม่วงๆตรงเส้นกลางใบเลยนะคะ แล้วเราจะมาดูด้านในกันนะคะ เดี๋ยวจะผ่าให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเพิ่งผ่ากันสดๆให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ คือเส้นรอบของตัว ขอบด้านในมันจะชัดมากๆเลยนะคะ คือจะมีความเป็นสีชมพูออกเข้มๆม่วงๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีสีออก เขียวๆออกมาด้วยนะคะ คือมีความชัดเจนมากเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวแง่งนะคะนี่เห็นไหมว่านชักมดลูกตัวผู้ก็จะมีความแง่งเยอะนะคะ ในส่วนของว่านชักมดลูกตัวเมียเนี่ยจะมีความเป็นกลมๆนะคะ มีความเป็นกลมๆมากกว่าค่ะ สีด้านในนะคะก็เริ่มออกสีเหลืองๆนะคะ ถ้าตั้งไว้นานๆสำหรับว่านชักมดลูกตัวเมียนะคะ จะไม่ออกสีชมพูซะเลยทีเดียวนะคะ จะออกเป็นสีออกเหลืองๆมากกว่านะคะ ในส่วนการใช้ทำยานะคะ เราจะใช้ว่านชักมดลูกตัวเมียมากกว่านะคะ ในส่วนของว่านชักมดลูกตัวผู้บางคนก็นำเอาไปรับประทานแล้วก็เกิดผลดีนะคะ แต่ทีนี้ในส่วนของการแพทย์จริงๆแล้วเขาไม่นิยมในการนำเอาไปทำเป็นยานะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ว่านชักมดลูกตัวเมียมากกว่านะคะ เพราะว่ามีสารที่เข้มข้น มีสารที่ให้ประโยชน์มากกว่าว่านชักมดลูกตัวผู้นั่นเองค่ะ ตัวนี้คือว่านตัวผู้นะคะ แล้วตัวนี้คือว่านตัวเมียนะคะ กลิ่นคล้ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะดูใบนะคะ จะดูใบ <laughs> จะเทสในส่วนของ ใบนะคะ กลิ่นคล้ายๆกับหัวเลยนะคะ มีความรู้สึกว่า เลิฟกลิ่นของตัวผู้มากกว่านะคะ กลิ่นเขาจะออกเหมือนกลิ่นใบข่าเหมือนกันนะคะ มีความหอมใกล้เคียงกันค่ะ โอเค เพื่อนๆคะ ในส่วนของความแตกต่างก็จะมีในส่วนของดอกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ออกดอกนะคะ ในช่วงที่เขามีการออกดอกเดี๋ยวจะนำมาให้เพื่อนๆดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ จะสังเกตว่าดอกของว่านตัวผู้เนี่ยจะมีความยาวกว่านะคะ คือก้านดอกจะยาวกว่า ส่วนว่านชักมดลูกตัวเมีย ก้านดอกเขาจะสั้นกว่านะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตัวอย่างเพราะว่ายังไม่ใช่ฤดูของเขานะคะ แต่ถ้ายังไงแล้วถึงเวลาที่เขาออกดอกจะนำมาให้เพื่อนๆดูแน่นอนเลยนะคะ ต้องรอกันต่อไปค่ะ โอเคนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการที่จะเอามาแยกแยะระหว่างว่านชักมดลูกตัวผู้นะคะ ซึ่งมีความเป็นม่วงๆตรงเส้นกลางใบนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีความม่วงๆด้วยนะคะ สังเกตดูว่า เวลาเราหั่นออกมาแล้วสีเขาก็จะออกมาแบบชัดมากนะคะ นี่จะมีความม่วงนะคะ ส่วนว่านชักมดลูกตัวเมียนะคะ เส้นกลางใบก็จะมีความเขียวเต็มไปทั้งใบเลยนะคะ คือจะเนียนๆไปกับใบเลยนะคะ ไม่มีสีด่างๆออกมาให้เราเห็นเลยนะคะ แล้วก็ บาง หัวนะคะ ก็จะมีความเป็นสีชมพู คล้ายๆกับว่านชักมดลูกตัวผู้นะคะ จะมี เส้นรอบวงตรงนี้ค่ะ มีสีชมพู แต่บางชนิดนะคะ ก็จะมีเส้นรอบวงเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ส่วนนี้ก็คือเป็นว่านชักมดลูกตัวเมียนั่นเองค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์โปรดแชร์นะคะ ใครต้องการที่จะติดตามผลงานนะคะ ของทางช่องอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆท่านอื่นๆได้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกันค่ะ ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย